สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ วันนี้มาเจอของอย่างหนึ่งน่าสนใจนะครับ เห็นตา ซี พี นะฮะ ซื้อจากร้านสะดวกซื้อที่นี่นะครับ ก็สไตล์ประมาณเซเว่นบ้านเรา เอ่อ เขียนไว้ว่า ซี พี นะครับ โกเม่ Thai style laksa นะฮะ อืม มันเป็นอะไรอาหารไทยอย่างหนึ่งที่มาขาย แต่ใช้คำว่าหลักสตาร์หลักซานะครับ อ่า คือ หลักซานี่ประมาณมาเลเนี่ยจะประมาณเขาเรียก มันเป็นอาหารผสมระหว่าง เอ่อ จีนกับจีนตอนใต้กับ เอ่อ มาเลนะครับ แล้วมันอาจจะมีอินเดียใต้ด้วยนะครับ แล้วมันจะมีเป็นอาหารที่เรียกว่าหลักซา ก็คือเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแกง มีใส่หอยใส่อะไร มันมีหลายแบบมากครับ หลายสไตล์นะฮะ แต่เขาเรียกว่าหลักซา ทีนี้ของไทย ไทยสไตล์หลักซาคืออะไร เขาเอามาเรียกอะไรรู้ไหมครับ ยังดูไม่ออกใช่ไหมครับ ขนมจีน มันคือขนมจีนนะครับ นะฮะ นี่ ผมซื้อมาราคา สามจุดเจ็ด เหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญก็ยี่สิบห้าบาท โอ้โห แพงเหมือนกันนะ แล้วเขาก็ไปใส่ซอสใส่ ก็เอาน้ำก่อน เอาน้ำเท นี่มันแช่แข็งอยู่นะครับ แล้วเอาไปไมโครเวฟนะครับ เขาบอกราคาปกติ ห้า เหรียญ นี่ครับมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มี มีอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยหืม มันคืออะไรเนี่ย หรือว่ามันยังละลายไม่หมดนะครับ เหมือนเป็นแข็งนะ น้ำแข็งอะ ข้างล่างก็ยังเวฟไม่หมดนะ มันละลายครับ คือข้างหน้าเมื่อกี้ร้อนจี๋เลย แต่ข้างล่างเนี่ยมันยังนั่นไม่หมด แล้วก็น้องที่ร้านไมโคร เอ้ย ร้านนะครับ ร้านสะดวกซื้อที่นี่ เขาเหมือนกับใส่น้ำเยอะไป อืม ลูกชิ้นปลา นี่เส้น คำว่าหลักซาเขาเนี่ย บอกไทยสไตล์หลักซานะครับ ไปเจอในมาเลเนี่ย มาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ย เขาหมายถึง ขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นนั่นเอง อ่า ก็เรียกไทยสไตล์หลักซา นี้เป็นเส้น เดี๋ยวลองเส้นดูครับ ไม่เหมือนเส้นขนมจีนบ้านเรา จะออกเป็นเส้นแบบ เอ่อ เป็นเส้นแบบอะไรดี เหมือนออกเป็นเส้นอูด้งผสมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อะไรแบบนั้นอ่ะ แปลกครับ อันนี้ชิ้นอะไรไม่รู้ <coughs> นี่น้องก็ใส่น้ำมันจางไป เมื่อกี้จริงๆ หลายคนอาจจะคิดว่าไม่ร้อนนะครับ มันร้อนเหมือนกันนะ แต่ว่าติดตรงก้นๆน่ะ เหมือนลูกชิ้นหรือเต้าหู้เนี่ย เหมือนเต้าหู้ทอดครับ เต้าหู้ทอด ผมได้กลิ่นตะไคร้และชาย กระชายเนี่ย นี่ครับก็คือขนมจีน นั่นเอง ได้มากินขนมจีน แต่ว่าเส้นมันไม่ได้แบบนิ่มๆแบบขนมจีนนะ มันเป็นเส้นแบบออกบูด้งมากกว่า กินมาครึ่งชาม เพิ่งมานึกขึ้นได้ กฎหมายสิงคโปร์ให้นั่งกินอย่างนี้เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะโดนจับ ขนมจีน จริงถ้าน้องใส่น้ำน้อยกว่านี้ ผมว่าขลุกขลิกน่าจะรสใช้ได้ ลูกชิ้นใช้ไม่เหมือนกัน ลูกชิ้นเขาเป็นลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปลาทอด ส่วนอันนี้ หน้าตาอย่างกับพวกชิ้นปลาหือกล้วย ก็พยายามรีวิวอาหารอะไรแปลกๆครับ ถ้าเจออะไรที่แบบ เขาตีแบรนด์ว่าคนไทยเนี่ย ผมก็ต้องลอง น่าสนใจ ลูกชิ้นปลาครับ แบบเป็นเส้นๆแล้วมาหั่นซอย อร่อยดี แต่ไม่มีพวกหอยนะ คือแต่ละประเทศเขาก็ตีความกันเนาะ คือเขาเอาอาหารของเราไปตีความแบบใหม่ อะไรที่น่าสนใจ แปลกดี มันกลายเป็นอาหารแบบฟิวชั่น ฟิวชั่นนี้ก็คืออาหารที่ผสมผสานหลายอย่างหลายวัฒนธรรมด้วยกัน คิดค้น create ขึ้นมานะครับ ทำลายแบบ คือปฏิเสธ นิยามอาหารแบบเดิมนะครับ พยายามสร้างแนวทางใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เหมือนกับเราไปตีความสุกี้ยากี้ของญี่ปุ่นใหม่ หรือว่าตีความสเต็กของฝรั่งใหม่ หรืออะไรต่ออะไร จริงๆรสชาติใช้ได้นะ ผมว่าหน้าตาอย่างนี้ แต่ราคาค่อนข้างสูงหน่อย เพราะว่า normal price เนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบห้า เหรียญ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบห้าเหรียญ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็ประมาณ ห้าคูณยี่สิบห้า นั่นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ค่าครองชีพสิงคโปร์แพงนะครับ นะฮะ ใครคิดจะมาทำงานสิงคโปร์เนี่ย ต้องคิดตรงนี้ด้วย เดี๋ยว สามจุดเจ็ด เนี่ยก็ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบห้า ก็ประมาณร้อยเศษๆเลยครับ ร้อยบาทเศษๆเลยนะ เป็นยี่ห้อนี้ครับ นี่ครับหน้าตาเป็น ก็รีวิวชิมมาฝากกันนะครับ ก็รีวิวอีกอย่างก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะครับ ดูอาหารดีกว่านะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ กับผมมานพิน กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ